สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายใน map Dandy World ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าตัวนี้ฮะ Ginger หรือขิงก็ได้นะ แล้วแต่จะเรียกเนาะ ก็เป็นหนึ่งในตูนที่สามารถ support ผู้เล่นคนอื่นๆได้ โอ้โห นี่เปิดมานี่ก็บอกความสามารถซะแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็มาเริ่มกันที่ status กันก่อน หัวใจนะครับ มีอยู่ สาม ดวง skill check สาม ดาว movement speed สอง ดาว stamina สาม ดาว stealth สี่ ดาว การสกัดน้ำดำ สาม ดาวนั่นเอง ถ้าประเมินดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ใช่สายที่ผมเล่นแน่นอน <laughs> เออ ดูดิ Movement Speed สอง ดาวเอง ช้ามาก แต่ว่าจุดที่เป็นจุดเด่นเนี่ย จริงๆก็ไม่ใช่ stealth ด้วยนะ stealth สี่ ดาวนี่ก็สำหรับผมมันก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับ สาม ดาวนะ แต่ที่เป็นจุดเด่นจริงๆของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเลย เป็นตัว support ที่สามารถช่วยเพื่อนได้ นั่นก็คือความสามารถครับ ความสามารถของเจ้าตูนตัวนี้เป็นความสามารถ Active หรือต้องกดใช้นั่นเอง กับความสามารถที่ว่าเจ้าตูนตัวนี้สามารถที่จะมอบหัวใจให้กับผู้เล่นคนอื่นๆได้ครับอ่าฮ่าฮ่าคือเอาเอาง่ายๆก็คือ ตูนตัวนี้สามารถที่จะนำหัวใจของตัวเองไปให้คนอื่นๆได้ ก็สมมุติว่าถ้าเรามีอยู่สามหัวใจ และเราใช้ skill นี้ไปให้คนอื่น เราก็จะเสียหัวใจไปหนึ่งดวง เพื่อที่จะมอบให้คนอื่นนั่นเอง คิดว่าทุกๆคนก็น่าจะพอเข้าใจเนาะ อย่างที่บอกครับว่าเป็นตัว support คนอื่นได้ เดี๋ยววันนี้จะไปลองเล่นกัน ส่วน trinket มันคือไหนนะ แป๊บหนึ่งนะผมจำไม่ได้ <laughs> น่าจะอันนี้นะ ใช่ใช่ก็คือจะเพิ่ม stamina ครับ หลังจากที่ทำการใช้ความสามารถนั่นเอง ก็คือมอบความสามารถปุ๊บ stamina ก็จะเพิ่มไปเลย สามสิบ เดี๋ยวนะ แล้วเขาก็ไม่ได้บอกด้วยว่าจะเพิ่มให้นานแค่ไหน คือเพิ่มให้เลยเหรอ บ้า น่าสนใจ แบบที่ผมหมายถึงคือถาวรอะติดตัวตลอดอะโอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ น่าลองนะเนี่ย งั้นผมจะเอาโบออกนะ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปแทนเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ส่วนการเล่นก็ไปเล่นกับคนอื่นเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันต้องใช้กับผู้เล่นคนอื่นเนาะ ถ้างั้นก็ไปครับ let's go มามานี่ครับ เราสามารถเลือกเป้าหมายได้นะ อ่า ผมกดไปก็ไม่มีอะไรเนาะ ต้องกดตัว F ใส่ ก็โอเค เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้ stamina อยู่ที่สิบอ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าผมกดใช้ skill ไป stamina ก็น่าจะต้องเพิ่มมาที่ สามสิบ หก เจ็ด แปด เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ มันต้องขึ้นเท่านี้นะครับ ถึงจะถูกต้อง โอ้ ให้ไกลอยู่นะเนี่ย ทำเป็นเล่น เนี่ย เอ้ย เดี๋ยว อูมันให้ไกลมากครับ ให้ไกลมาก หรือว่ามันแค่ขึ้นเฉยๆ ก็เป็นไปได้นะ เอาเป็นว่าถ้าผมจะให้เลือดเนี่ย ผมจะให้ตอนที่เพื่อนเหลือหัวใจดวงเดียวแล้วกัน เพราะว่าถ้าสองดวงเนี่ยมันยังที่จะเอาตัวรอดได้อยู่ อันเดียวนี่ยาก เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ แต่ผมกลัวกดลั่นนะดิ ผมกลัวแค่นี้เลย กลัวกดลั่น ไปกด skill แทนที่จะเก็บ item อะไรแบบนี้ โอเค ไปไปเร็วเร็วเร็วอยากใช้ skill นะเนี่ย เดี๋ยวรอดูเพื่อนก่อน อย่างที่บอกนะครับว่าตัวผมเป็นตัว support เนาะ ต้องคอยไอ้นี่ คอย save เลือดตัวเองไว้ดีกว่า เพื่อที่จะได้เอาไปช่วยคนอื่นได้ เหมือนตัวละครตัวนี้ก็น่าจะให้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ตัวเนี้ยคืออะไรนะ ขนมปังม้วนไหม <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้ เรียกเป็นขนมปังม้วนแล้วกัน ตัวนั้นก็น่าจะให้ได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปอ่านอีกรอบ แต่ว่าการที่ผมสามารถเห็นอะไรได้ค่อนข้างไกลแบบนี้เนี่ย มันถือว่าดีไหม คือมันดีตรงที่ผมสามารถที่จะรู้ตำแหน่งของเพื่อนได้ แต่ว่าไม่รู้นะครับว่าเพื่อนหัวใจเท่าไหร่ต้องมาใกล้ๆเนาะ นี่เห็นไหม รู้แค่ตำแหน่งครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าหัวใจเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่ไกลเกินเนาะ อ่ะแต่ไม่เป็นไร แค่รู้ตำแหน่งแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นี่ไง เพื่อนให้หัวใจได้ นี่ไง โอ้ เออ แสดงว่าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าคนนี้เหลืออยู่ดวงเดียวผมให้ดีไหมคือถ้าผมให้เนี่ยก็จะได้แบ่งๆกันได้ไง แต่ว่ารอดูชั้นนี้แล้วกันเผื่อจะมีผ้าพันแผลเนาะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวค่อยให้เลือดเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมอยู่ข้างๆเพื่อนก่อน จะได้ปลอดภัย อ่า เดี๋ยวผมว่าผมให้เลยดีกว่านะ จะได้เล่นได้สบายหน่อย ไม่ต้องอึดอัดเนาะ มาเพื่อนมา จึ๊บ เอาไป โอเค เรียบร้อยครับ ให้เพื่อนไปแล้ว โอ้เดี๋ยวนะไม่เพิ่มเหรอ เอ๊ะหรือว่าเพิ่มยังไง ตะกี้นี้ผมไม่ทันสังเกต คือไอ้ที่เพิ่ม สามสิบ เนี่ย ผมนึกว่าเพิ่มไอ้นี่ครับ ที่จะเปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ อะอย่างที่ผมบอกตอนแรก แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการเพิ่มแบบทันทีนะ ที่ไม่ใช่เพิ่มแบบที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ มันน่าจะเพิ่มแบบไอ้นี่ครับ เนี่ยอย่างตอนเนี้ยของผมอยู่ที่เท่านี้ใช่ไหมมันยังไม่เต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หากผมกดเข้าไปเนี่ย มันก็จะเพิ่มให้เลย สามสิบ ใช่ไหมผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ เออเอาเพื่อนโอ้โหไปโดนอะไรมาเนี่ยโอ้ดีที่ผมให้ไป ไม่งั้นเพื่อนไม่รอดแน่นอน <laughs> ไม่งั้นเพื่อนไม่รอดแน่นอน คือความสามารถเนี้ยที่สามารถมอบหัวใจของเราไปให้เพื่อนได้หากเหลือหัวใจดวงเดียวจะไม่สามารถใช้ได้นะ อันนี้ต้องระวังกันหน่อย ก็คือมันไม่น่าจะควรให้ได้อยู่แล้วเนาะพอถ้าให้ไปปุ๊บเราก็น่าจะตุย <laughs> เออ ไม่ให้จะดีกว่า ก็ถือว่าสมเหตุสมผลดีเนาะ เดี๋ยวใหม่นะครับ ในส่วนของ Trinket ผมยังไม่สิต้องบอกว่าผมเข้าใจผิดตอนแรก เดี๋ยวต้องเช็คกันอีกทีนะว่าเป็นอย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่า ที่ว่าเป็นการเพิ่ม stamina เฉยๆ แต่ไม่ใช่เพิ่มสูงสุดเนาะ โอ้เจอเจอ โอเค ผ้าพันแผลหนึ่ง เดี๋ยวผมเอาไปเติมให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวผมจะได้เช็คที่ stamina ด้วยเนาะ เอาละมีใครต้องการบ้าง เพื่อนมานี่เพื่อนมานี่ มานี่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  ไป เอาไป นั่นไงจริงด้วย เป็นการเพิ่ม stamina แบบนี้นะ เออ โอเค โอเค เข้าใจละ เดี๋ยวผมวิ่งหนีก่อน เดี๋ยวไม่รอด เป็นการเพิ่มที่ไม่ใช่การเพิ่มแบบสูงสุดเนาะ ที่จะเปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่เป็นการเพิ่ม stamina แบบตะกี้เนี่ย เหมือน เหมือนใช้เครื่องดื่มเลย อะไรประมาณนั้น โอ้โห ตอนแรกผมก็สงสัยอยู่ มันจะเพิ่มแบบนั้นให้ถาวรเลยเหรอ ป่านนี้นี่ผมคงปั๊มไปได้ยัน สามร้อย stamina ได้อยู่ ถ้าเป็นตัวอื่นนะ <laughs> คงปั๊มได้ แล้วผมก็คิดไปไกลเลยด้วยว่าจะทำคอนเทนต์ซัก หนึ่งพัน stamina อะไรแบบนี้ <laughs> โอ้โห คง คงต้องล้มเลิกไปก่อน เพราะมันน่าจะเป็นไปไม่ได้ เอาละ แต่ยังไงตอนนี้ก็ใช้ skill นู่นนี่นั่น แล้วก็ทิ้งเครสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่ากลุ่มนี้เขาตามหาวีเนาะ แต่จะไปได้ถึงไหมนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพื่อน โอ้ โอเคโอเคแล้วเสียงใครล่ะน่ะไม่นะเพื่อนเปปเปิลไปแล้วนี่ผมให้หัวใจไปตั้งดวงหนึ่งแล้วนะเพื่อนยังไม่รอดโอ้โหเศร้าใจทีนี้คือเจอนี่นะครับกล่องพยาบาลเนาะผมก็เลยไปเก็บมาแต่ว่าเปปเปิลไม่รอดไปก่อนไม่เป็นไรยังเหลือกลุ่มเหล่านี้อยู่เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่พยาบาลให้แบบเต็มที่นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน เพื่อนโดนเพื่อนโดนคนนั้นเพื่อนเหลือเลือดเดียวแล้วเดี๋ยวต้องไปเพิ่มเลือดก่อนเพื่อนวิ่งมาเพื่อนวิ่งมาเพื่อนวิ่งมาโอเคโอเคได้อยู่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 ยังคงได้อยู่โอ้ยวิ่งก่อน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 โอดตึงเฉย <laughs> ทีนี้ตึงเฉยแต่ไม่เป็นไรครับโดยประสบการณ์ที่เล่นเกมนี้มาอย่างยาวนานผมว่าผมผ่านได้อยู่ผมว่าผมผ่านได้อยู่ งั้นก็ไปกันต่อครับ let's go เพื่อน โดนอีกแล้วเหรอ ถามจริงโอ้โหให้เลือดไม่พักทีนี้สวยแล้ว <laughs> อ่าเพื่อนเหลือหัวใจดวงเดียวใช่ไหมเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะหัวใจดวงเดียวครับเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะการ์ดหัวใจเอาไปเลยเพื่อนเอาไหมอ่าอ๋อผมต้องให้หัวใจก่อนผมต้องให้หัวใจผมให้หัวใจไม่ได้ <laughs> ผมให้หัวใจไม่ได้มันอยู่ในลิฟต์ผมให้ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทำหน้าที่หาเลือดไปก่อนดีกว่าผ้าพันแผลกล่องพยาบาลอะไรพวกนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ผมควรทำนะครับงั้นก็ไปกันต่อ เอา เพื่อน เพื่อนทำทำไมเพื่อนทำทำไมทำทำไมเพื่อน โอ้โห คืออย่างนี้ครับถ้าตัวเข้าลิฟต์แล้วเนี่ยลิฟต์มันจะปิดทันทีแต่ว่าตะกี้นี้ผมคิดว่ามันน่าจะพอดีเป๊ะที่ Twisted มันก็อยู่ข้างนอกแล้วเพื่อนก็เดินออกไปแล้วก็โดนตีแล้วก็โดน warp เข้ามาข้างในสรุปก็เสียเลือดฟรีโอ้แต่ว่าชั้นนี้เจอ main character ครับเจอในชั้นที่แปดโอเคโอเคอ่าเดี๋ยวผมเพิ่มเลือดให้เพื่อนก่อนจึ๊บเอาไปเพื่อนอ่าเดี๋ยวผมทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปโอเค แดนดี้ ชั้นที่สิบเอ็ดจบที่ชั้นนี้เลยได้ไหม <laughs> เออน่าลองดีนะโอเคเจอแดนดี้นะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งคือใครไม่ทราบบ็อกเทนโอเคน่าจะมีแค่นี้ละมั้งโอ้เดี๋ยวนะมีอีกตัวมีอีกตัวใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวผมตั้งใจเล่นก่อนเจอแดนดี้ตบก็ช่วยไม่ได้นะบอกไว้ก่อนแดนดี้ตบทีเดียวตุยนะครับ โอ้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 เพื่อนไม่รอดนะครับเพื่อนไม่รอดแล้วแต่ไม่เป็นไรยังมีคนหนึ่งแค่อย่าพลาดก็พอ โอ้โหเจ้าตัวนี้ แล้วทำไมเพื่อนเล่นเก่งจังเนี่ย <laughs> ดันมาเจอคนเล่นเก่งเกมเลยนานเอาละไม่เป็นไรเจอ main character กี่ตัวแล้วนะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะนึกก่อนตัวนี้หนึ่งตัวแอสโทอีกหนึ่งตัวแล้วก็ไม่ใช่ main character อีกหนึ่งตัวก็คือเจ้าแดนดี้น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้งอ่ะไม่เป็นไรจบตอนไหนค่อยว่ากัน อ้าวเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว ผมมีโอกาสที่จะสร้างประสบการณ์ฮีโร่ได้อยู่ประสบการณ์นั้นก็คือเวลาเพื่อนโดนไล่ล่าเนี่ยแล้วตอนนี้ผมเหลือหัวใจแค่สองดวงใช่ไหมผมก็จะวิ่งไปหาเพื่อนนะครับแล้วก็มอบหัวใจให้กับเพื่อนหนึ่งดวงแล้วก็ยอมโดน Twisted ตีให้ผมตุยเป็นไงสถานการณ์ฮีโร่นะครับ <laughs> เออน่าลองน่าลองอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยไปหาประสบเออ ไม่นะ ไม่นะสถานการณ์ฮีโร่ของผมไม่ทันได้ใช้ไม่ทันได้ใช้ครับ เพื่อนไปก่อนโอ้โหไม่น่าเลย โอเคครับทุกคนเอาเป็นว่ามองข้ามสถานการณ์ฮีโร่ไปก่อนตอนนั้นมันรวดเร็วมากๆครับทั้ง ทั้งหน้าทั้งหลังมากันตึมเพื่อนแล้วไม่ทันสังเกตก็เลยโดนไปสำหรับเจ้าจินเจอร์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น support ได้ค่อนข้างดีมากๆนะก็ลองเอาไปเล่นกันดูเนาะถ้าใครที่มีตัวนี้แต่ถ้าใครที่ไม่มีก็อย่างที่บอกครับว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งอ่าขนมปังม้วนมั้งไอ้เจ้าตัวนั้นนะก็สามารถมอบหัวใจให้ได้เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละลองกดเข้าไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม